เรือไปเอาเรือโซนนู้น
เพื่อนฟรีป่ะไม่รู้
เฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์สองอยู่
เอามอเตอร์ไซค์สองเลย ไปเฟอร์รี่ไม่เห็นคนเลย
เออรี่มี
มีเหรอ ถ้างั้นฟาร์มเสร็จมึงมาหากูฟาร์มตรงนี้กูโดนสอย เอาแบบพอมีของนะไม่ต้องฟูนะ โดนยิงเหรอ เข้าไปในเมืองเลยปะ ออกขวาออกขวา
ออก
ไม่ ดัก ดักแล้วก็โดนดัก ไปบ้านหลังซ้ายไปก่อน เรือจอด
วง วง
รถไปจอดริมน้ำว่ะ รถมา ข้างหน้ารถมาทิ่ม ข้างหน้ามีรถมาจอด
ตรงนี้ปะเนี่ย
เดินหน้าเลย ตรงถนนน่ะ บ้านนู้นมันอยู่นอกวงอ่ะมีคนปะ
ฝั่งนู้นอ่ะบ้านนู้นบ้านนอกวงมีน่าเป็นตี้รถเมื่อกี้มั้งที่มาขยับอยู่อ่ะ
มีอ่ะ
นั่นน่ะน่าใช่ตี้มัน
มันขยับริมน้ำนั่นน่ะ
เออน่าตี้มันแหละ
มันเล่นริมน้ำ
อีกเยอะ
จอดเนินหน้าว่ะมันจอดประมาณมาร์กว่ะ
ไม่อยู่ตรงนี้นี่วิ่งอยู่ตรงนี้ นอกวงนอก
กูเห็นรถมันแล้ว
มันมีตัววิ่ง
อ๋อ
นอกวงเลย
ไกลๆเหรอเห็นแล้ว
บอส
มันวิ่งนอกวงกูเห็นแล้ว
โอเค thank you thank you my friend car no scope
No.
โอเคไปเลย
หาทางออก
เฮ้ยไปเต็มฝั่งนี้ ว่ามีกี่ร่วงตรงเนี้ย
กูน็อกไปตัวหนึ่งไม่มีใครซ้ำให้กูเลย
ไปชีวิต
มอไซค์ใครอ่ะ เดินในนะ กูเดิน
เฮีย
ไม่เอาที่เล่นได้ก่อนดิ ใส่มาริมน้ำหมู ใส่มาตามมา เอาโกดังนี้ก่อน ตายแล้วเฮียนะ
สาด เกือบตายแล้วโกดังเลย ถ้าอยู่ในโกดังวะ
เอา ซ้ำก็ยังไม่ได้ซ้ำโยนเนี่ยเข้าไปในข้างในได้ปะโยนเข้าไปเนี่ยตรงร่องบนน่ะดรอปให้ดรอปให้
เนี่ย ไม่มีเนี่ยมาอยู่ปะ
ดรอปแล้วโยนเข้าไปเลย โยนเข้าไปร่องหน้าต่างนี่เลย
ชุบก่อนชุบก่อน
ไม่ต้องทุบแล้วโยนเข้าไปเลย น็อกอยู่ตัวหนึ่งอ่ะมึงทุบแล้ว นั่นแหละหลังถังน้ำมัน ปั๊มยาก่อนอย่าพึ่ง ปั๊มยาไปก่อน มันเน็ตมึงวิ่งชิดเลย ชิดเลย ยิง สวยมันเน็ตมันกำเน็ต ช่วยมันก่อนไอ้เหี้ย ช็อตกูเข้าไปข้างในมันไม่เข้าตามปั๊มยาเสร็จ
ปั๊มยาก่อนกูว่า
เออ
ปั๊มยาไม่เสร็จเพื่อนน็อกก่อนกูเพิ่งปั๊มยาเสร็จเลยเมื่อกี้
ไปเล่นข้างใน
มึงใช้ปืนอะไรวะล่ะ ผมมึงอะ
กู M4 กู
เบอร์ริว
M4 มีตัวหนึ่งเบอร์ริวอยู่ เฮ้ยรอรับหลัง นั่นไงหมวกเกาะสวยๆอ่ะไม่เอาก่อนนะเพื่อนเอาก่อนนะเว้ย เอาหมวกไม่เอาอีก
ไอ้สัตว์เอ้ย
รีบเดิน หาตัวไม่เจอไม่รู้มันเข้ามาแล้วหายแล้วเพื่อนระวังเพื่อนจะโดนยิงนะเพื่อนมันจะยิงในบ้าน ค้ำซ้ายให้เพื่อน
อยู่ในวงมันละในวงข้างหลัง
ค้ำซ้ายให้เพื่อน
เพื่อนยิงแบบนี้
เออเพื่อนยิงมึงค้ำซ้ายดิตรงที่มึงเห็นมันน็อกเมื่อกี้เออโซนนั้นแหละมึงไปเล่นหลังหินเอ้ยหลังต้นไม้อะ
ต้องไปเล่นข้างเนินข้างบนเว้ย
เดินข้างบนบ้านเห็นเปล่าลองดูบ้านเห็นนะชั้นสองอะ
ถ้าเล่นเนินนั้นมันเป็นเนินมองไม่เห็นวะ
ไม่แค่ค้ำไว้เฉยอะแบบเวลามันจะวิ่งมายิงเพื่อนอะมันต้องวิ่งมายิงเพื่อน
โอเคได้อยู่
เนี่ยโดนขวาเพื่อนโดนขวา
เห็นละเห็นละ
นั่นไง เบาๆ
โดนไปเม็ดนึงละ
มึงต้องกลับไปเนินเดิม อุ้ยเฮียมีนั่นน่ะนี่โกดัง เกินหนึ่งตัวนะแม่โอ้ ชิดต้นไม้ก่อนก็ได้ชิดต้นไม้ก่อน รอสเปรย์ใส่แม่งเลยมันจะยังไม่วิ่งมันยังไม่วิ่งอยู่หลังต้นไม้อยู่ หลังต้นไม้นะยังไม่ได้วิ่ง เน็ตไปต้นหลังต้นไม้นั่นแหละ สวยถอยไปในวงถอยไปในวง พอแล้ว ถอยไปวงเลย ถอยไปเล่นในวง พอล็อกไว้แค่นี้แหละ มันจะออกปลายสโมกขวานะระวัง นั่นแหละปลายสโมกขวานั่นแหละ
ไม่อยู่
แค่ระวังมันจะเปิดน็อกก่อน เจอ สวยโดนหลังว่าแล้ว
ถึงแล้ว
ตายมันตาย มันตายเฮียบนอ่ะ
เออมันโดนยิง
มันโดนบ้านยิง น่าจะเหลือ
โหไอ้เหี้ย ตัวริวไม่มีกิฟต์ไม่เอาได้สัส
ยิบศ
ไม่ work
พข้างหลังไง
สู้ดีกว่านะ
ไม่เหมือนมันสร้างสถานการณ์หรือเปล่าไม่เห็นเสียงปืน มึงยังอยู่ได้อีกอ่ะมึงรอ
วงไม่ใช่ CGGG แล้ว
รอเสียงปืนเดี๋ยวรอให้มันขึ้นน็อกก่อน
รอมาขึ้นคิวกันเลย
เออให้ขึ้นน็อกก่อน ไม่มีรอขึ้นน็อก เออเนาะ อย่าเพิ่งมีตัวเอดับด้วยนะหลังบ้านทางขวาเปล่า ขวา
เงินไล่ดู
ขวาขวาบ้านขวา
นี่
ตัวนั้นมึงดูตัวอื่นด้วยมีตัวเอดับด้วย
ถ้ามันเปิดไปก่อน
ให้มันตัดหายไป
ไต่ซ้ายไปยิงตัวนั่นได้นะเว้ยรถ
ให้ ให้มันหายไปตีหนึ่งจริงๆก่อนน่ะ นั่นไงตายมันไม่ชุบ
เห็นไหมเฮ้ย
นั่นไงนั่นไง รอก่อน มุมมันสวยว่ะระวังอย่าเพิ่ง รอมันนิ่งก่อนน่ะ ระวังโดนเฮ้ยแต่มันนั่ง เฮ้ยวิ่งเข้าบ้านกลับไปมุมเดิมอูมุมเดิมมุมเดิม เออพอแค่นี้แหละ ต้องตีกันมันเราไม่ต้องรีบ ไอ้เฮียตี้ชมพูอ่ะ คนไทยน่าจะเหลือตัวเดียว น่าจะมีติ๋มอีกนะเนี่ยกูว่าน่าจะมี3 ตีแล้วเนี่ย
เข้าไปในบ้านนี้อ่ะ แต่ว่าไอ้พวกนั้นก็อยู่บ้านข้างหน้า
เออรอก่อน
น่าจะเป็น3-3-1-1แล้วตอนเนี้ยถ้าให้กูเดา
ไม่ ว่า1 1 1ตอนเนี้ย
ต้องชิดว่ะต้องชิด
เอ้ย 1 1 2
ไอ้เนี่ยแทงน้ำ
ซ้ายซ้ายอูซ้าย เออหน้าบ้านซ้ายเมื่อกี้ เฮ้ยเห็นมึงอ่ะ
เห็นแล้ว
มันเห็นได้ไงอ่ะอุ้ยปั๊มยาก่อนนัดเดียวนะหัว
ต้องเปิดให้แม่ง
ต้องให้
เจ็บก่อนแล้ววิ่งเข้าไปอ่ะ
ตัดกันไม่ได้วะ วางเป้าดีๆ เลือดไม่เต็มนัดเดียว
โอ้มีตัวขึ้นมา ของที่สอง
Infinite power.
เก็บใจเย็นก่อนตัวนึง น็อกเฉย น็อก